Level หนึ่ง standard นะคะ เพิ่มสองครับทิเบต ลดหนึ่งครับ
ลดหนึ่ง
ใช้นิ้วผอมปัดลง
ใช้นิ้วผอมปัด
เพิ่มห้าใช้นิ้วผอมปัดลง
เพิ่มห้าใช้นิ้วผอมปัด
ใช่เซตศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ
ได้
ได้เท่าไหร่
หก
อ่า ถูกต้อง ทิเบตต้องเซตศูนย์ก่อนตอบด้วยนะ รอบต่อไปขอใหม่นะ โอเคไหมอ่ะ เซตศูนย์ โอเค รอบต่อไป เพิ่มสาม เพิ่มสามครับ ปัดขึ้นสามเม็ดแถวนี้ลูก ปัดขึ้นสามเม็ด สาม ลดหนึ่ง
สามลดหนึ่ง
ใช้นิ้วผอมปัดลง
ใช้นิ้วผอมปัดลง
เพิ่มอีกหนึ่ง ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
เพิ่มอีกหนึ่งใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
เซตศูนย์ได้
สาม
สามถูกต้องครับ เซตศูนย์ได้สาม เขียนสามเลยครับ
ที่เหลือเลขสองตัว
ใช่ เลขสามแบบนี้เลย
คือ
ต่อไปข้อนี้นะ ทิเบตพร้อมนะครับ เพิ่มหนึ่ง
เพิ่มหนึ่ง
ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
เพิ่มสอง ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
เพิ่มสองใช้นิ้วอ้วนปัด
ปัดขึ้นสองเม็ดเลยครับ เพิ่มห้า ใช้นิ้วผอมปัดลง
เพิ่มห้าใช้นิ้วผอมปัดลง
เซตศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ นับซิห้าแล้วก็
ห้าหกเจ็ดแปด
ได้
แปด
แปดถูกต้องเก่งมากครับ เขียนแปดเลยครับ